ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เนาะ
ครับ
จะเป็นการ Battle ระหว่าง
ฮะเกียร์อีกแล้ว
Gear Chronicle อีกแล้วกับ Royal Paladin ก็เป็น TD ที่ออกมาในชุดนี้พร้อมกันคู่กันเนาะแต่ว่าเรายังไม่ทำการ
ใช่
Battle ที่เป็นของเต็มสูบ
อ่ะ
ในชุด BT เลยนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเค
1 2 ครับ 3 4 5เปลี่ยน3ครับ 2 3เครียดเครียดเลยเครียดเลย
มันเก็บก็ได้ใช้ก็ได้ไง
อ๋อ เก็บก็ได้ใช้ก็ดี
เก็บเก็บเก็บ
โอเคเปลี่ยนไป3ใบครับ
เก็บใบเดียว
sleeve อันโตไมน้องๆน้องๆถามเข้ามาเยอะนะเรื่อง sleeve อ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือน้องๆก็อยากได้ลายที่มันตรงกับอย่างเงี้ยแต่ว่าลายของไทยอ่ะจะออกไม่ค่อยตรงถูกป่ะหรือออกช้ามากๆก็คือถ้าอยากจะบอกว่าถ้าอยากได้ลายอะไรไปศึกษาของญี่ปุ่นนะซื้อญี่ปุ่นเก็บไว้ครับ
ใช่ ครับ
ง่ายที่สุดแล้วจริงๆ
หรือคือถ้าจะมาหาไอ้ลายพวกเนี้ยของญี่ปุ่นตอนนี้นะ
แพง
แพง
ใช่ มันเป็นของสะสมอ่ะ
อืม
โอเคเรามาทอยลูกเต่ากันดีกว่า
ครับ
1ครับถ้าได้0พี่เริ่มก่อน4เอาเริ่มเลย
สี่ ก็เป็นตัว โอ้โห
จบเนาะ
จบครับ
ต่อเทิร์นจัวครับ อ้าวไรตีครับ 12เช็คคิวพิวครับตอนนี้มี7แดมนะ
โลกะ เอาวันจัว อ่ะผ่านเนาะเพราะฉันจัว
นี่จะผ่าน แซวเล่นแซวเล่นไม่มีอะไร โอเค ยังไง
โหยรอยยันนี่มีแดงมาน่ากลัว
ไม่ตีแล้วก็จบ <laughs> เข้าเธอเดี๋ยวจบเฉย
ก็ไม่ได้ เออก็ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยแต่มันไม่มี retire ไงตอนเนี้ยมันยังไม่มี retire
อาจจะมีก็ได้
อืมตี
โอกาสเข้ามา
เช็ค
ไม่มีอะไร
นี่
เท่าไหร่
16
17
ผ่าน
stand จอโอเค ride ครับ skill counter blast 1 soul blast 1เรียกพวก
อืม เรียกมาละ แดมเดียวก็เสียวได้จริงๆ สำหรับคนนี้
ทุกสายเลยอ่ะ ทุกสายเลยของใหม่ออกมาแถมเดียวเสียว
แดมเดียวก็เอาอ่ะ
แถมเดียวเอาดิเอาหมดอ่ะช่วงเนี้ย ได้ก็เอา
ยับ ใส่ยับ
อ่ะ ตัดไม้ ทำลายป่า
ปัดเลย
ตัดเลนเองส่งเองด้วย
อืม
ตีข้างครับ 9,000
ไปเถอะ
อ่ะ13แมน
โอกาส
เช็ค จบเทิร์นครับผม
Stand and draw
แน่กักเกตกักเกตกักเกตด้วยเว้ยกักเกตด้วย จริงๆก็ไม่ได้ถือสาอะไรหรอกกับการกักเกตก็รู้นั่นเป็นเทคนิคแต่น้องๆบางคนแค่ไม่ชอบแค่นั้นเอง นะจากที่ดู feedback ไป
อือฮึ
เนาะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ดิ
เฮ้ยสไตล์ที่หลังดีกว่า
ไอ้แล้วแต่
แน่
เอาเลย
เช็คเออ
โอเค
ผ่าน
stand รอ
ไม่รีบไม่รีบ
stride ที่หลังดีกว่าตี
เฮ้ย
13
เฮ้ยคนเรา
มิด
เน็ต นะแจ็ค ตันดรอ
ดูใครกดดันกันมา
เป็นกันซะอย่างเงี้ย ดูดิ
เอะ เอะเอะเอะ
นี่ปล่อย
โอเค
ตีไปเลย6
โนกะ
เฟิร์ส เซคันชี้เผาไว้
5,000แวนตัวหนึ่งครับ ไม่มีอะไร
ดันไปเติมมือให้เขาอีก ดูสิ
เล่นท่านี้เลยเหรอ
ฮะ
ต้องมาท่านี้อ่ะ ท่านี้เจ็บกว่า
ยังไงยังไง โอ้โหเจ็บแต่จริง
ได้บัตรทูเลย เศร้าแต่จริง
ฮะ
เรียก ไป
โอ้โหหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย โอเค
โซดาเบส เฮ้ยอีกแดมหนึ่งอ่ะ ไม่แค่นี้พอแล้วสนุกแล้ว
อ่าฮะ
อ่ะ11แวน
โอ้แดมเดียวเอาแวน
31แวน
เอ็ด
ใช่ พีจีเนาะ
อีกทีครับ
เช็ค ข้างให้ข้างหมด
เผื่อมีสแตนเนาะ
ใช่2 3ไม่มีอะไรจบ
โอเค สแตนดอ
โอ้ย มือก็คุ้มแล้วคุ้มเลย
อย่าปล่อยให้รอยันมาสไตล์ก่อนเชียว
เจ็บตับอะโดนเข้าไป
เอาตัวเริ่ม
ตัวเริ่ม
อย่าให้มีเชื้อ
โอ้ยไม่ต้องใช้เชื้อแล้วระดับเนี้ยเชื้อโรคอย่างเดียว
ฮะ มะเร็งเลย
มะเร็ง
มะเร็งปอดมะเร็งตับ
มะเร็งอะไม่กลัวกลัวมายิง
อ๋อ
สู้ไม่ทัน
อันนี้เตะไปแล้วหนึ่งใบ
ใช่บวก3,000บอกแล้วมะเร็งไม่กลัวกลัวมายิง
ปล่อยลงไปก่อน ตีแวน
เท่าไหร่
เอ้ย ตีแวน
เท่าไหร่
ปล่อยไปดีป่าวะ
15แล้วแต่
15
ตีแวนเนาะ
ครับ
5,000ครับ
เฮ้ยลืมใช้เทคคนนี้เลยช่างมัน ตีแวน
โนกาด
โอกาสเนาะ
ใช่
เฟิร์สเช็ค ชิเท้าข้าง
อ่ะฮะ โอเค
เซคันเช็คเฟิร์สเช็ค ชี้เผาเอ้ยเผาข้างจั่ว
เอาเก้า โอเค1ครับ2 5,000แวนฮิว
นี่หมื่นละ
อ่าฮะ
20,000 29,000เอาโซ่ด้วย
อ่าฮะ โนกะโนกะ
สองทีนะ
ไอ้สอง
เออสองทีนะ
คีแวนพลังข้าง
เออคิดว่าข้างเอ้ย
ถูกแล้ว
ลืมเออ
สแตนดอ ก็ว่าฮะมันจะสองคีได้ไงวะ
ลืม
มือเหลือ
1 2 3 4 5 6 7ใบ
7 ใบ
เก๋
เก๋ๆไปใส่วัยรุ่นชอบ ไต
อ่ะฮะ
ตัวนี้ไตด้วย
ไม่เปลี่ยนฐานด้วยเฮ้ย
ไม่เปลี่ยน
เฮ้ย
7 ใบกดมันกดมันกดมัน
ไม่เปลี่ยนฐานด้วยว่ะ กดมันกดเผือกได้ไหม
ไม่ได้กินเหงือกติดฟันทุย
อืม
อยากเตะรู้จัดให้
นั่นแน่
เฮ้ยไม่คาบเส้น 3,000 3,000
โอ้ย นิดหน่อยก็เอาอ่ะ
เอาเว้ย
เอาหมดอ่ะ
มันไม่คาบเส้นอ่ะมัน14อ่ะเป็น 20,000 ละ
อืม แปะด้วยแปะด้วย
อ่ะ
บวกกันไหนบ้าง
อันนี้มาเดี๋ยวบวกตัวนี้ 6,000 แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น
อ๋อเลนเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ 11,000แวน
11
โดนหอกจิ้มตูดแน่
อืม
อ่ะแวน 26,000
เฮ้ย
พีที
นะฮะ
ฮิว
หายได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว หายได้ด้วย
โอเคอ่ะฮิวพลังให้ตัวนี้ครับ
อืม
ฮิวแล้วเนาะ คีพาว
อืม
เป็น2คีด้วยบวก1คี
อืม
สแตนพาว
เออ
อันนี้ฮิต ไม่เสิร์ฟ
ไม่คิดดิ
นะอ๋อใช่ไม่ฮิตไม่ฮิต 16,000แวน
เราจะความหลุมทำไมวะเนี่ย
16,000แวนนี้
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้บวกไป 6,000 เป็น 20,000 20,000 30,000
อันนี้ดำยำรับ
ใช่
พาแวนฮิล
อยู่ได้ไหมนี่สีแดงมา
ไม่ได้
โอเค
เฮ้ยเผาข้างเหรอเผาข้าง
เราข้างไว้เนาะ แวนไม่มีพลังใช่ไหม
แวนไม่มี
โอเค แวนตี 30,000 skill counter blast 1
โอเค
แป๊บนึงเปิดก่อน อ่ะ 11,000 11,000ให้ข้างไปตีแวนคิดไง
เอาดิ
อ่ะไง
เห็นปะ
ชาร์จหนึ่ง จบ มันต้องเล่นอย่างนี้มันต้องเล่นอย่างนี้
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องเล่นอย่างนี้
หัวแดง
แดงไปหมดประโยชน์แล้วเหมือนกัน แบบไม่พอใช้
ยัด
ยัดหาเอ้ยยัดโซ
จากโคโน่
จริงๆถ้าหัดประยุกต์อ่ะไม่ต้องตัวหลักขึ้นมันก็เล่นได้นะ
อืม
ภาคจีอ่ะมันค่อนข้างกว้างนะ เนาะ ค่อนข้างกว้างมากคือประยุกต์ได้หมดเลยอ่ะท่าไหนขึ้นก็เล่นได้อ่ะ
ใช่ พอแล้วแค่นี้ละ
โอเค
ตี18
แปดเขาให้เลือกตั้งถ้าหนูก็อยากเที่ยวมั่งอ่ะ
ขอยกมือขึ้น
นี่ไงยังเล่นต่อด้วยโอเคโซไม่มี
โต๊ะออก
อ่ะ
ไม่ใช่
อ่า
ตีไปเขาหนึ่ง หงายตัวเอง
อ่าฮะ PG ครับดูก่อนหายได้ไหม
เห็นไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ก็หงายหมดอยู่แล้วนี่
ใช่
เฟิร์ส
เช็คเฉยๆอ่าฮะ
เท้าข้าง
โดดตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง เฟิร์ส
โอเค
19,000บวก5,000 24,000วันกะ
โอกาส
ผ่านเลย
แฟน พอ ใช้ใครดีวะ ไซส์
อือหือ
กดมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็หมด
อืม
เดี๋ยวมันก็หมดมือ ลงนี้ มีข้างมือหนึ่ง
อืม
อ่ะแวน26,000ฮิตเตอร์ ฮิตตายเหรอไม่ฮิตเตอร์หรอก
ฮิตตายไม่ใช่ฮิตเติร์ดฮิตตายเลยอันเนี้ย
ใช่ PG 1 2 3
อือหือ
อันนี้17,000แวนขอหมื่น
หมื่น
จบ
หลอดแล้ว สแตนดอ ทิ้ง
อือหือ
ไป
อืม
เทคฐาน
เตะใครเตะนี่เปล่า
คนนี้
อ๋อนึกว่าจะเตะนี่โถนึกว่าดีหลงดีใจเมื่อกี้
บ้าเหรอ สามสาม
ตัวเตะตัวหนึ่ง
มือกี่ใบอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เก้า
ใช่
เก้าใบ โอกาสรอดยังมี แบบนี้เรียกว่าหนักหน่วง
หนักหน่วงมากหนักหนามากระหว่างชีออนกับโคโน่เนี่ย
อ่ะฮะ19เขาหนึ่งอันนี้เห็นป่ะ
เตะ เห็น
เห็นเลยใช่ไหม
ก็กลายเป็น22เลย เตะใคร
สองสอง สองคนนี้ สองสองแวน
หมื่น
อือฮึ 2 6 2 คริ
2 6 2ครีเนาะ
2 คริเน้นๆ0ห้ามกาด
PG ทิ้ง แป๊บนึงนะดูก่อน อันนี้เป็น อ่ะ PG นี่แล้วกัน
38 21ฮะ
อ่ะ
จีเนาะ
ได้หายได้ไม่ได้
first ชี้เท้าข้าง
อ่ะฮะ
second third
โอเคอันนี้เป็น
ครับนึงนะ
ได้
13 กับ 5 18 18โอ้ยบวกแล้วงง
โอเคอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้
15 15เริ่มต้น15 20 26ใช่
ตามนั้น
26
2 คริ
20,000
โอเคผ่านเลย
stand
ก็ยังรอด
รอ ride ride ต้องทำช็อตนี้จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
skill เขาได้บัตหนึ่ง
อือหือ
5,000เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่งงอันนี้5,000ก่อนฐานนะอันนี้ของฐานก่อน
นะฮะ
5,000 5,000แล้วก็เทคตัวนี้ชี้ซับ
อืม
skill ตัวนี้เขาได้บัตหนึ่ง retire สอง
ชี้ละ
ไอ้ retire ทางนี้ดิ <laughs> ทางผิดทางโอเค5,000
โอ้ยแรกแล้วว่ะเฮ้ยแรกแล้วว่ะ
15,000 van
แรกแล้วว่ะ แรกแล้วว่ะ
ตัว 15,000อันนี้
หมื่น
van 26
26ใช่ไหม
ได้
21 26 31
31
ข้างนี้เท่าไหร่
อันนี้ 20,000 21
26เนาะ11
อ่าฮะ
11 21 31อันนี้ตี 26 1ได้ละ
อันนี้หนึ่งได้ หนึ่งได้ละ สองได้
2ได้
สองได้เนาะ
ครับ
หนึ่ง สอง สามไม่มีข้างนี้21
35,000เนาะ
ใช่
อ่ะโนกาดไม่พอละ
ตายห่า
ตาย
ตายวอทิเกอร์เฉยไอ้ตายวอทีจีเฉยก็จบแล้วครับระหว่าง Gear Chronicle กับรอยอนก็รอยอนมันเล่นง่ายอ่ะถ้าของมัน full อ่ะคือส่วนตัวเคยเล่นภาค
แรกอะ แรกอะ อืม
G ไง
อ่ะฮะ
และรู้คำว่ามันไม่ full อ่ะมันเล่นยากแต่ว่าเคยคิดคำนวณไว้ในหัวว่าถ้ามัน full แล้ว deck มันจะเป็นประมาณไหนอ่ะแต่ว่าก็คือมันแลกได้นะ ขนาดโดนเตะเนาะ
ใช่
ถ้าไม่โดนเตะ full board คงจะโอ้พินาศกว่านี้เยอะ
โอ้ยยิ่งกว่านี้อีก
นะก็เป็น deck ที่เก่งครับทั้งเกียร์ทั้งรอยอนแต่เกียร์ถามว่าเกียร์มันเขาเรียกอะไรนะมันรอเก่งอ่ะ
ครับ อืมเพิ่งเกิด
มันเพิ่งเกิดอ่ะ deck
กำลังโต
มันกำลังโตอ่ะแล้วมันจะเก่งเก่งมากด้วย deck มันธรรมดา deck อะไรที่เพิ่งเกิดมันจะประมาณเนี้ย
อืม
คือมันจะเล่นมันเพิ่งออกบล็อกเดียวกันเราเอาทุกอย่างไปตัดสินมันไม่ได้ว่าเกียร์ไม่เก่งแต่มันคือบล็อกที่หนึ่งของ
ใช่
Gear Chronicle แค่นั้นเอง
อย่างคือมาเป็นเทคนิคค่อนข้างจะเทคนิคเลยนะ
เฉพาะตอนนี้แหละที่ว่ามันมีปัญหามันติดปัญหาคือมันเล่นยากนิดนึงเพราะว่า
ครับ
ตัวจำเป็นยังน้อยเกินไปเหตุผลอะไรต่างๆนานาของ
อืม
deck มันคือแต่ถามว่าถ้าเราไม่เก็บตอนนี้เก็บอนาคตได้ไหม มันจะลำบากมันจะไม่ตัวทิ้งไตพีจีหงายแดมอะไรต่างๆนานา
นู่นนี่นั่น
หายากนะครับนะโอเคก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน
ครับ
CJR เมกาพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ